ตลกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งบอกเลยนะพักหลังๆเนี้ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการขึ้นหลายคนเมาไปวงแตกหรือเปล่าโอ้นะคะแล้วก็เรื่องเมียน้อยพี่ๆจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากกันดีกว่านะคะ
อืม ใช่ เออเห็นไม่ครบ ค่ะ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าข่าวลือแก๊งแตกเนี่ยมันมีมันพักหนึ่งแล้วเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องรายการพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยแหละที่เขาทำด้วยกันก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบก็ตามยุคตามสมัยนะคุณผู้ชม
อืม
ก็ทำให้หลายคนเลยคิดไปว่าอาจจะหมดยุคของพี่ๆทั้งสามคนแล้วว่าเปล่าล่าสุดค่ะทั้งพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนะคะก็แท็กทีมกันมาทีเดียวพร้อมกันเลยสามคนครบแก๊งสามช่าไปเลยค่ะในรายการทางช่อง YouTube ของคุณเอ็มบุษราคำลูกสาวของพี่หม่ำนั่นแหละยืนยันเลยว่าความสัมพันธ์พี่
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
อยากมาตั้งนานแล้วไม่เห็นไปให้ดี
น้องของทั้งสามคนเนี่ยยัง
ไม่ไม่
บอกจะไปที่ร้านซาลาเปาฟูศักดิ์
คงเหนียวแน่นค่ะตัดกันไม่ขาดจริงๆไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานนะคะแต่ว่ามันเหมือนพี่น้องกันจริงๆไปแล้ว
ไม่ทำขอบคุณเหรอเอามันไม่ครอบครัวเฉพาะพี่หม่ำเอ็มเหมือนกัน มันเป็นห่วงหาถึงลูกหลานเฮ้ยเอ็มเป็นพี่หม่ำ
คอยถามไถ่เรื่องราวชีวิตกันอยู่เสมอ แล้วก็ยิ่งตอนนี้นะเริ่มมีหลานเป็นของตัวเองกันหมดแล้วก็ถามไถ่กันถึงเรื่องหลานๆด้วยอะค่ะแหมน่ารักทีเดียวนะคะ
รถนั่งไม่สบายมันจะจะถามครอบครัว เป็นครอบครัวเลยคือไม่ไม่ถามว่าพี่หม่ำเป็นไงไม่ถามไง หนมเป็นไงไม่ถาม
บางช่วงบางตอนในคลิปนี้ค่ะถามพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยว่าถ้าวันหนึ่งนะพี่ไม่มี
จะเจอหน่งก็ถามว่าเอ้ย
คนละแบบ
แก๊งสามช่าแล้วเนี่ย
คนละแบบ ถึงแม้มันจะ
คิดไหมคิดว่าจะมีใครเนี่ยมาแทน character ของพี่ๆทั้งสามคนได้หรือเปล่า
เออใช่มันคนละแบบ คนละแบบ คนละสไตล์เขาเก่งคนละสไตล์คนละแบบ
คำตอบที่ได้ก็คือตอบแทบจะพร้อมกันเลยนะว่า
ค่ะ
คือ
ไม่มี
เออ
ไม่มีใครมาแทนได้หรอกเออ
คนละคน
รวมไปถึงเรื่องที่อำกันหนักหนานะคะว่าตลกเนี่ยทำไมชอบนอกใจเมีย
ใช่แต่ทำกันเนี่ยมันต้องมีมูลแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้ง
ค่ะ
แก๊งนี้เนี่ยก็วีรกรรมเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราให้ฟังคำตอบจากทั้งสามคนเลยค่ะ
มวลอ่ะ มันเป็นเรื่องในอดีตซึ่งเราไม่สามารถแก้ได้ แล้วเราอยู่อยู่อยู่อย่างเงี้ย
ออกตัวดี
ครอบครัวบางครอบครัวเขามีสามวันดีสี่วันไข้
อ่าแต่ครอบครัวนี้
หนึ่งวันละหองสองวันละแหง
มันธรรมชาติแค่นั้นเอง
คือ ต้องบอกบอกเลยว่าเขาทะเลาะกันบ่อยมากแต่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเปล่าทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องคือถ้าถ้าถ้าจะให้พูดตามความเป็นจริงเนี่ยเวลาอำกันเนี่ยมันต้องมีมูลแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ มันเป็นเรื่องในอดีตซึ่งเราไม่สามารถแก้ได้รถตู้ลุงเนี่ยมันปรับเบาะมันนอนได้เลย
ไอ้หนุ่มก็พาใครมาที่คนคนใต้ที่ว่ามีด้วยอยู่หลังบ่อใช่ป่ะ
ใครอ๋อพี่เป็ดนะดิ
ไม่ใช่ พาใครมานั่นที่ว่ายาวีอะไรก็ reception น่ะที่อยู่กรุงธนน่ะที่ชื่ออีสานที่มาไปด้วย
ยี่สิบกว่าปียังจำ
เออ
เอาล่ะ ความลับเปิดเผย
เขารู้รายละเอียดนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใดๆก็ทั้งสิ้นนะคือเรื่องเนี่ยมันผ่านมาแล้ว
โอ้ ค่ะ อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็รักครอบครัวนะคะ
ออกตัวดีดีนะ
มันจะรู้
แล้วก็นี่รักลูกๆดูแลหลานๆคุณผู้ชมค่ะไม่มงไม่มีเมียนงเมียน้อยอะไรโอ้ยเรื่องเก่าแล้ว
จะรู้กำพืชกันดี ว่าอะไรครั้งไหนคือเราจะเอ่ยมาตั้งแต่ ตั้งแต่ยุค
เสียงสูงจังเลยอะ
เออเสียงสูงจังเลยอ่ะเขาบอกว่าคนเสียงสูงมักจะมีพิรุธ
เออ
เออ
ตายแล้วอ่ะคุณผู้ชมค่ะมา
เออ